สาธารณสุขนิเทศปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 5 เป็นประธานการประชุมสรุปตรวจราชการและนิเทศงานกระทรวงสาธารณสุขกรณีปกติรอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ที่จังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 25 มีนาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์กิติกันพิรม สาธารณสุขนิเทศ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 5 เป็นประธานการประชุมสรุปตรวจราชการและนิเทศงานกระทรวงสาธารณสุขกรณีปกติ รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมด้วยคณะผู้ตรวจราชการและนิเทศงานกระทรวงสาธารณสุขโดยมีนายแพทย์ปริพลจุนเจิม นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน และสาธารณสุขอำเภอทุกแห่งในจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทีมบุคลากรด้านสาธารณสุขเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ในการประชุมมีการนำเสนอผลสรุปตรวจราชการทั้งหมด 10 ประเด็นได้แก่ โครงการพระราชดำริมะเร็งครบวงจร สถานชีวาภิบาล สุขภาพจิตและยาเสพติด ลดแออัด ลดรอคอย ลดป่วย ลดตาย แคร์ดีพลัส ดิจิทัลสุขภาพพลัส Area Base เขตสุขภาพที่ 5 ส่งเสริมการมีบุตร เศรษฐกิจสุขภาพ และ Area Base การตรวจสอบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รายงานการเงินเพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข วิเคราะห์ปัญหาและอุปสรรคสรุปผล ตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติงานตามภารกิจให้เกิดความคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพโดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน